แก๊งสแกมเมอร์ว่างนี้ก็พยายามหาช่องทางทุกช่องทางเพื่อจะเข้ามาหลอกพี่น้องคนไทย ล่าสุดเนี่ยตำรวจสอบสวนกลางค่ะเขาปิดจ็อบสองคดีซ้อนนะคะ ในการรวบแก๊งคอลเซ็นเตอร์แซบหลอกทำภารกิจแล้วก็หลอกให้รัก รวมเสียหายว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ โดยตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการตำรวจน้ำได้รวมกันจับกุมนายโดมอายุ สามสิบสอง ปีค่ะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีในความผิดสนับสนุนการฉ้อโกงประชาชนสนับสนุนการนำข่าวข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จและเปิดหรือยินยอมให้บุคคลอื่นจ่ายบัญชีเงินฝากหรือว่าบัญชีมาโดยสามารถจับกุมตัวได้ที่บริเวณท่านีรถไฟในพื้นที่ของตำบลควนโนรีอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะพฤติการในคดีนี้ค่ะสืบเนื่องจากผู้ต้องหาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการฉ้อโกงประชาชนขนาดใหญ่ที่สร้างความเสียหายรวมว่า ยี่สิบ ล้านบาทโดยใช้กลอุบายสองรูปแบบค่ะหนึ่งก็คือหลอกให้ลงทุนทำภารกิจโดยมิจฉาชีพเนี่ยจะโฆษณาผ่าน เฟซบุ๊ก
อืม
แล้วก็ชวนให้รวมลงทุนรีวิวสินค้าแลกกับค่าตอบแทนที่สูงก่อนจะดึงผู้เสียหายเนี่ยไปเข้ากลุ่มไลน์แล้วก็หลอกให้โอนเบี้ยเพื่อจะทำภารกิจโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวโดยอ้างว่าจะได้เงินทุนคืนพร้อมกับกำไรเมื่อแต่เมื่อผู้เสียหายโอนเบี้ยไปแล้วเนี่ยก็กลับไม่ได้รับเงินคืนแล้วก็ถูกชักชวนให้โอนเพิ่มเพื่อจะถอนเงินเก่าในเคสนี้ก็มีผู้เสียหายสูญเงินไปว่า
อืม ค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบสอง บาทเลยทีเดียวค่ะ
อืมอันนี้คือการลอกให้ลงทุนนะแต่ว่าอีกแบบหนึ่งลาวพี่ส้มโอก็คือ
อันที่หนึ่ง อืม
ลอกให้รักค่ะ romance scam คือเป็นการลอกให้รักนั่นเองโดยมิจฉาชีพเนี่ยมันจะใช้บัญชี
ค่ะ
Facebook ค่ะเข้ามาพูดคุยในเชิงชู้สาวเพื่อสร้างความสัมพันธ์จนเหยื่อเนี่ยไว้วางใจจากนั้นก็มีการชักชวนให้รวมกันลงทุนผ่านเว็บไซต์ปลอมพอเหยื่อก็ลงเชื่อแล้วก็โอนเบี้ยไปลงทุนจำนวนหลายครั้งกลับไม่สามารถถอนเบี้ยคืนได้ซึ่งในเคสนี้เนี่ยก็มีมูลค่าความเสียหายสูงถึงกว่า สิบเก้าล้านเจ็ดแสนบาทเลยนะคะ
อืม
จากการสืบสวนพบว่านายโดมผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมนะคะทำหน้าที่เป็นผู้เปิดบัญชีธนาคารหรือว่าบัญชีม้านั่นแหละให้กับขบวนการดังกล่าวเพื่อใช้ในการรับโอนเบี้ยจากเหยื่อต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมเขาก็ได้สืบทราบว่านายโดมเนี่ยกำลังจะเดินทางโดยรถไฟจากอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเข้าไปสู่กรุงเทพมหานครนะคะก็เลยได้มีการวางกำลังเฝ้าติดตามแล้วก็เข้าจับกุมตัวได้ในที่สุดค่ะ
ค่ะ อืม
ก่อนนำตัวผู้ต้องหาเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปและก็เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเลยค่ะ